ปลอดภัยนี่มัน
ว้าว ทั้งหมดนี้ได้ในราคา หกร้อยหกสิบเก้า บาท กิโลละ ห้าสิบเก้า บาท แต่ว่ามันแตกก้นนะคะ แต่ว่าฉันชอบแบบนี้ค่ะ เอามาทำข้าวเหนียวทุเรียนคงจะอร่อย ว้าว เอาไม่รู้ว่าจะปอกลูกไหนก่อนเลยค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะเอาลูกนี้ก่อนนะคะ
เออ
อืม
ว้าว อืมอึบอึบอึบอู้อู้หล่นอู้อู้อู้อืม สุกมากค่ะ ชอบสุกๆนะคะ
โอ้เอามาเลยค่ะ เราชอบแบบนี้ชอบเลยใช่ไหมคะ นั่งกินด้วยกันเลยค่ะพี่ อืมอร่อยน่ารักค่ะ
แต่ทุเรียนแต่ทุเรียนขึ้นหน่อย
เราจะอ้วนไปด้วยกันนะคะ อืม อืม โอ้เดี๋ยวค่ะ ไปทานเลยค่ะ อืม ถ้าเขากินเลยจะหนูแกะเอง เหมาะสมกับการทำข้าวเหนียวทุเรียน เออเพราะว่ามันเละโอ้ย ถึงเละก็ใหญ่คือเก่าเลยจ้ะ
ปีนี้ทุเรียนถือถือมา
บางคนแบบว่ามันถือแค่จนเขาแช่สองฟีตไปไหม
อืม
พี่น้องพี่น้องกับมันนี้ปีนี้กับไปไปไปต่างประเทศก็มาอยู่
อืม อืมแล้วอันหนึ่งนั่นแหละแกะเลยแกะได้ไหมอืม อืมสวยค่ะ
ไม่หมดป้าไม่ดิ้นเนี่ยไม่หมดเอาออกเอาหมดออกค่ะอืมมันแตกมาจากเรา
มีมีบอยอะไร
หนูหยิบเอ็มดูขอหยิบแห้งอ่ะ
เอาตัวนี้ออกเลยนะ
ข้างบนหัว บนหัว
เออเอาไปเลยอืม
นี่แหละ
เก็บไปหมดแกกินละอืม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 
แต่ไม่มีอะไร
นี่นี่มันเละ
แต่ว่านุสอบแบบนี้อะแม่
สองคนโอ้ย
โอ้ย
หมดแล้ว
ตกใจสาดเลย
ระวังมันเป็นของอะไรน้ำอะไรคนมันถูก
ไหนที่นะน้องปูสาดถ้าปูปูนี่
ล้นเลยจ้ะยังไม่ยังได้ อืมโอ้ โอ้ย
น่ากินมากเลย โอ้ยน้ำทุเรียนตก ที่ว่ามันนี่จะมีวะ มีหน่อยๆ
เรื่องนั้น
น้องว่ามีหน่อยๆ
มีอยู่
บอกว่ามีน้อยๆน้อยๆ
มันกระแทกชอบว่านี่
จ้ะ
จ้ะ
อืม ตอนนี้แต่ว่าสิแกสั่งกิโลว่าสิได้จักอันสิได้เนื้อเท่าใดบ่ได้เนื้อบ่ได้สั่งเลยจ้ะ อันอีน้องหิวเกินจ้ะอีน้องปาดไปแล้วจ้ะ อู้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 อืม อู้พูดเลยค่ะอ๋อ แต่ว่ามันสิเอ๊ะอู้อู้อู้เดี๋ยวขออนุญาตทุเรียนพอดีนะคะ อึ๊บเอ้ยวางใส่ก่อนเดี๋ยว อืม เข้าไปนี่พี่อืมไปเลยค่ะออกเลยค่ะ
มีมัน
อยู่นี่พี่เนาะ
มีข้างนอกหมดแล้ว
โอ้ โอ้ ใส่บ่ ทับกันบ่ได้พร้อมนะ เละ ไปอีกอันนึงนะคะ โอ้ เนี่ย เอาเราทับเดี๋ยว จืดปะ
อืมจืด
โอ้ อันเนาะอืม